พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 6 พฤศจิกายน คริสตศักราช 2025 คำพยานชีวิตโดยคุณเดนิส จีมัว ไอโอวา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องพึ่งพาพระวจนะของพระเจ้า และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในยอห์นบทที่ 4 ข้อ 13 ถึง 14 พระเยซูตรัสตอบว่า ทุกคนที่ดื่มน้ำนี้จะกระหายอีก แต่ผู้ที่ดื่มน้ำซึ่งเราจะให้แก่เขานั้นจะไม่กระหายอีกเลย น้ำซึ่งเราจะให้เขานั้นจะบังเกิดเป็นบ่อน้ำพุในตัวเขาพุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์ คุณเดนิส จีมัวเป็นพยานว่า
ผมซื้อต้นไม้อวบน้ำมาต้นหนึ่ง ให้กับกลุ่มศึกษาพระคัมภีร์ประจำสัปดาห์ เพื่อแสดงความขอบคุณสำหรับสิ่งที่ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระวจนะของพระเจ้า และได้นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของผม เราวางต้นไม้นี้ไว้บนชั้นหนังสือ ในห้องที่เราใช้ศึกษาพระคัมภีร์ ต้นไม้อวบน้ำนี้ยังเป็นเครื่องเตือนใจถึงการพึ่งพาพระเจ้าของเราอีกด้วย ต้นไม้ต้องพึ่งน้ำที่ได้รับ และเก็บไว้ในลำต้นเพื่อนำมาใช้เมื่อจำเป็น จนกว่าจะถึงการรดน้ำในครั้งถัดไป ซึ่งก็เหมือนกับสิ่งที่เราใช้ในการศึกษาพระคัมภีร์ เมื่อเราใช้เวลาอย่างสม่ำเสมอในการศึกษาพระคัมภีร์ เราก็ได้รับการเลี้ยงดูจากพระวจนะของพระเจ้า และหากเราเป็นคนมีปัญญา เราจะเก็บสะสมพระวจนะไว้เพื่อนำออกมาใช้ในทุกสถานการณ์ พระเจ้าทรงอยู่ด้วยเสมอ เพื่อดับความกระหายฝ่ายวิญญาณของเรา เมื่อเรายึดมั่นในพระเจ้า และพระวจนะของพระองค์ เราก็สามารถพึ่งพาพระเจ้าในยามที่ต้องเผชิญความท้าทาย และสรรเสริญพระองค์ในยามที่สุขสบายได้ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะสะสมพระวจนะของพระเจ้า เพื่อช่วยในยามที่จิตวิญญาณแห้งแล้ง และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อกลุ่มศึกษาพระคัมภีร์ ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณที่ทรงดับความกระหายทางวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยพระวจนะของพระองค์ ขอทรงค้ำจุนข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยความรักของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ